พอเปิดเวทีไฮปาร์คที่สนามหลวงเนี่ยมันก็มีแต่ฟังด่ารัฐบาลด่าเละเลยเผ่าศรียานน์แกก็นักเลงเต็มที่แกก็ไม่ยอมเดือดขึ้นมาครับเผ่าศรียานน,น์ก็บุกมาที่เวทีไฮปาร์คเพื่อตอบโต้ข้อกล่าวหาตอนที่เผ่าเข้าไปเนี่ยตำรวจทั้งในนอกเครื่องแบบมากันเพียบครับพวกแกตุรงขาบาด คือแกจะมีพวกที่อยู่ติดตัวกันเลยมีสี่คนนะนะและที่ข้างหน้าข้างหลังล้อมหน้าล้อมหลังอ,อ,อีกนะทุกคนก็พากันสงบก็พบเผ่ามาเองเผ่าก็พยายามแก้ตัวไปเรื่อยๆแก้ข้อกล่าวหาไปมีเหตุผลบ้างไม่มีเหตุผลบ้างพอแกพูดเสร็จลงมาจากเวทีแกมเห็นสสพิจิตรพักประชธิป,ปัตด ไอ้ตัวนี้ตัวด่าเลยนะครับชื่อในเพิ่มวงทองเหลือนักผู้คนสำคัญเผ่ญญาศรียานนก็เลยตะโกนด่าไปว่าไอ้เพิ่มมึงมันเป็นแค่เกือกของในควงแค่ลูกสมุนลูกกระจอกมึงเอาลูกพี่มึงมาโต้กับกูจะดีกว่าว่าอีกไงไปท้าเาไปท้าครับว่ามึงมาระดับกระจอกเรียกลูกพี่เรียกไอ้ควงมาเลย นะจะได้สมน้ำสมเนื้อกันพอเผาไปขึ้นเวทีท่านนังสือพิมพ์ก็เลยพลาดหัวข่าวนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของเจ้าด้วยนะครับคือกำลังจะหาทางเล่นจอมปลออยู่แล้วอ่ะพาดหัวขอข่าวตัวเบลอเลยนะครับเผาท้าควงพูดหายปากก็จังหวะเหมาะพอดีเลยครับประเภทเป็นมวยระดับไม่เล็ก เผ่ากับควงนี่คล้ายๆก็คงจะดูถ้าสมัยนี้ทุกคนก็ต้องไปดูนะถ่ายทอดสดเลยนะอยากจะฟังเพราะว่าในควงนี่แกถือว่าฝีปากดีอยู่แล้วครับไม่เป็นสองรองใครแล้วเผ่ามันจะไปมีอะไรเผ่ามันก็แค่ตำรวจนักเลงนะใช้กำลังอย่างเดียวนะงานนี้มันแน่ๆเพอเพอมีรายการวินแตกอาจจะมีรายการชกหน้ากันครับนะพูดไหพารากแถมดูมวยไปด้วย พอใกล้ถึงเวลาในค,คูนแกก็ออกข่าวยั่วยุผ่านหนังสือพิมพ์ครับทบทุกวันคล้ายๆว่าเป็นการโปรโมทพอถึงวันจริงเนี่ยท้องสนามหลวงแคบลงทันตาเห็นเลยครับเรียกว่าคนมากันแน่นตึงเลยวันนั้นคือวันที่เจ็ดมกราคมสองพันสี้าหกสิบปีที่แล้วนะครับบ่ายโมงเศษพระรเอกเผาเดินมาในชุดสากลสีอิดครับ ร้อมล้อมด้วยปดาอัศวินระดับจาตุรลงขบาาสี่ตัวนะที่อยู่ติดตัวกันนหะมือปืนแล้วก็มีกองระวังหน้าระวังหลังแสงจากแหวนเพชรวูบวาบเมื่อกระทบกับแสงแลดลูกน้องเผ่าเขาจะสวมแหวนเพชร,รเรียกว่าอัศวินแหวนเพชรฝูงชนต้องหลีกทางให้ขบวนผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปสู่เวทีแล้วเผ่าก็ประจันหน้ากับโคศกบนเวที โคศกก็ไล่าย,ยาวโน้มเนาวให้คนเลือดร้อนใจเย็นลงโดยขอให้ทั้งคู่นะครับสาบานต่อพระแก้วมรกตว่าจะพูดแต่ความจริงแล้วก็จุดทูปจุดเทียนยัดเยียดใส่มือพุเห็กเผ่าแล้วก็บอกว่าจะว่านำให้เผาว่าตามพอพูดตามยังไม่ทันสาธุครับ ก็มีคนเอากระดาษห่อก้อนหินโยนขึ้นไปเวทีแล้วก็ตะโกนฉายไม้ว่าเฮ้ยร hey, ะเบิดระเบิดนะเท่านั้นเองครับวงแตกกระหนดเลยเรียกว่าเหยียบกันเละเทะไม่รู้ใครเป็นใครลุงชาต้องถือพิมพ์ก็พาดหัวข่าวว่าฟ้าถลม่มถนามหลวงให้ปั์กล่มคนบาดเจ็บเป็นร้อย ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่เปิดช่องนะให้ถูกโจมตีพอมีการอดข้าวสามวันสี่วันเนี่ยมีคนไปอดข้าวประท้วงเผาแกก็ดักเลงนะแกเป็นคนอารมณ์ร้ายอารมณ์ร้อนเหมือนประยุทธ์จันโอชาทุกวันเนี่ยทนไม่ไหวครับเห็นคนประท้วงแกก็เลยสั่งโต๊ะจีนเรียกว่าห้อยเทนเหลาเลยอาหารชั้นหรูเลยนะ สมัยนู้นเน่ยเอากุ๊กมาทำมาทอดครับปรุงอาหารอย่างดีให้มันยั่วน้ํำลายนะเอามาทำอาหารคนไปประท้วงหน้าทำเนียบแกก็ทำอาหารอย่างดีไปยั่วเขาคิดว่ายังไงไงมันอดมาหลายวันมันคงต้องกินแน่มันเท่ากับเอาน้ำมันไปราดกองไฟนะไอคนประท้วงมันก็ไม่ยอมถ้ามันกินก็เสียหน้า มันไม่ยอมครับยังไงมันก็ไม่ยอมมันมันไม่กินนะเผาก็เลยโมโหก็ให้ตำรวจไปจับหมาข้างถนนมาสี่ห้าตัวแล้วก็ยกอาหารเนี่ยเทให้หมากินนะอันนั้นก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งโดนดาน,นะเข้าไปใหญ่เผาก็เลยโมโหครับไม่ได้ผลก็เลยสั่งจับนักไฮปาร์ตตั้งข้อหาไล่แรงว่าเป็นกบฏเป็นคอมมิวนิสต์ครับ การกระทําของเผ่าที่โง่เหมือนประยุจจานุชาทุกวันเนี้มันก็ทําให้คนด่ามากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เลยจะต้องจับครับรถตํารวจเรียกว่าสลามบกก็วิ่งรอบสนามหลวงจับผู้คนไม่ให้มาชุมนุมให้กลับบ้านไปซะมันก็เลยคุมอะไรไม่อยู่ก็เลยกลายเป็นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไปเข้าทางของสลิดธนรัฐสลิดตอนนั้นเป็นวิญการทหารบกนะครับคือมันแปลกตรงที่ว่าทีแรกเลยเนี่ยพิชุนวันแกคุมฐานบกนะแกคุมหลายตำแหน่งแกก็เลยบอกว่าแกไม่อยากแกคุมแล้วแกอายุมากจอมปอปบอกถ้าพี่ไม่อยากคุมยกให้ผมก็ได้แต่มันกลายเป็นว่า พินชุนวันไปยกตําแหน่งพบทบให้กับสลิดไปพูดในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับเพราะสลิดเป็นรองพบทบบอกว่าสลิดยังหนุม่มเข้มแข็งแข็งแรงไปยกให้ก็เลยเสร็จสิ่งที่เผาไปทะเลาะกับประชาชนบนเวทีไฮปาร์คไปทำอาหารหรูๆประชดไอ้คนที่ประท้วงอดข้าวแล้วไปเทให้หมากินเนี่ยนะ มันก็กลายเป็นชนวนรุนแรงไปเรื่อยๆตรงนี้แหละครับมันก็ไปเข้าทางจอมพลสลิ์อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดสําคัญมากที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดจบทำให้จอมพลปอเนี่ยถึงจุดจบเลยก็คือนโยบายด้านการต่างประเทศตะกี้พูดถึงในประเทศก็วุ่นวายนะครับไปเปิดไฮปาร์คเนี่ย แล้วก็ไปลักษณะใช้เผ่าไปรังแกชาวบ้านชนะการเลือกตั้งโดยการใช้อำนาจใช้อัตรภานจากการที่ผ่านๆมาต้องยอมรับว่าจอมพลปอคเคยผิดพลาดไปจับมือกับญี่ปุ่นแกค,คิดว่าญี่ปุ่นจะชนะพอเกมมียุมากขึ้นในวัยจะหกสิบเนี่ยกก็เริ่มคิดครับว่าการเอาประเทศไทยไปผูกไว้กับอำนาจด,ด้านใดด้านหนึ่งนั้น มันเป็นการกระทําที่ไม่ฉลาดคือไปเข้าข้างอเมริกาอย่างเดียวเนี่ยมันทําให้ปิดช่องทางตัวเองอํานาจต่อรองไม่มีครับเพราะว่าไปเป็นลูกน้องอเมริกาไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นจอมพลปแกคิดหรือแกฉลาดแกหาทางครับหาทางเล่นการทูตใต้ดินกับจีนท,ท,ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่นานทั้งปีร้อยกเก้าเจ็นะก็ไป ลงนามสุธยาซีโต้สปออครับพึ่งลงกันบาดบาดนะบางเอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยมีนักการทูตที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเขาเรียกว่าพระองค์เจ้าวันหรือวันไวทยากรวรวันชื่อเต็มก็คือพลตรีพระเจ้าวรวงเธอกรมมื่นนาราทิพพงประพันธ์คนนี้เป็นที่ยอมรับทั่วโลกครับ ทั้งฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาโลกสีเรีอลคมนี้เขาก็ยอมรับได้เป็นประธานสมัชชาใหญ่ขององค์การสหประชาชาติสมัยประชุมที่ส1ตอนที่พงเจ้าวันวัยเทยกรดำรงตำแหน่งประธานสมัชชานั้นก็ได้มีการประชุมนา,นานาชาติครั้งสำคัญเกิดขึ้นระหว่างผู้นำประเทศในเอเชียและแอฟริกาในปี2498ที่เมืองบันดุง ประเทศอินโดนีเซียคือประเทศเอเชียแอฟริกาชื่อบอกแล้วเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะเสียเปรียบค่อนข้างจะไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ประชุมเพื่ออะไรครับเป้าหมายคือรวมตัวกันต่อต้านลัทธิล่าอาณานิคมนะมาในรูปแบบใหม่ครับตอนนี้มาพร้อมๆกับสงครามเย็นนะสงครามเย็นคืออะไรสงครามเย็นคือสงครามที่ไม่ประกาศ สงครามเงียบเย็นคือไม่ร้อนไม่ได้ลบกันตรงๆครับแต่มันเป็นสงครามลัทธิระหว่างโลกสิลีคอมมิวนิสต์ต่อต้านสงครามเย็นตอนนั้นพงเจ้าวรรณวิทยกรก็เลยต้องเป็นประธานในที่ประชุมที่บันดุงกินดนิเซียการประชุมครั้งนี้เป็นความคิดที่เริ่มของจีนครับจีนก็เป็นคอมมิวนิสต์ไปแล้วตั้งแต่สองสี่เก้าสองะนะ ป็นไม่ได้5้าปีก็จัดประชุมในการประชุมครั้งนั้นน่ยจีนก็มีนายกที่เก่งมากชื่อในโจยไหลก็ได้มีโอกาสพบป,ปะสนทนากับพงเก้าวันไบเทียกรแล้วก็พยายามคุยกันครับให้รู้ว่าจีนเนี่ยสารประชาชนจีนหรือเรีอกว่าจีนแดงเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่มีการโฆษณาอย่างที่เอเมริกามันบอกนะ เอาคนไปไถานาไม่มีครับท่านจจยไหลานายกกีนเป็นอาจจะอาศัยดีท่านวยาไริะกรก็เป็นคนที่ทุกคนเขาอยอมรับก็เลยทําให้เกิดการเจรจานอกรอบระหว่างผู้นําชาติต่างๆทาให้การประชุมนั้นเป็นไปด้วยดีมีไมตรีจิตมิตรภาพต่อกันก็ต่างเขาก็ต่างยกย่องกันครับว่าเออทํางานได้ดี ลดความขัดแย้งในกลุ่มประเทศเอเชียแอฟริก <Bayern> า <Denmark> ได้อย่างดีอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนแล้วก็ได้ข้อยุติในปัญหาต่าง,างๆมากมายมาตกลงกันได้บนโต๊ะจีนที่พลงเจ้ววิยากรนั่งหัวโต๊ะเป็นคนกลางถือว่าเป็นนักการทูตไทยที่โดดเด่นมากๆนะครับตอนนั้นจากโอกาสครั้งนั้นมันทำให้จีนในผู้นำจีนเขาได้เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของคนไทย และประเทศไทยดีขึ้นคนเราถ้าไม่เจอไม่คุยมันก็ต่างคนต่างเข้าใจกันคนละเรื่องพอมาเจอมาพูดคุยกันมันก็เข้าใจกันมากขึ้นครับท่านนายกเจอหลายก็ได้แสดงความขอบคุณแล้วก็ทูนเชิญพงเจ้าวันไวัยเทกรไปร่วมรับทานอาหารข้าบเป็นการส่วนตัวแสดงอาญาใสส่งของข,องขวัญมาให้แล้วก็มีการแลกของกันครับ พอจองพลปอแกได้รับรายงานเอ้ยท่านนายกโจ้หลายท่านดีเว้ยท่านแสดงมิตรจิตมิตรภาพต่อเราจองพลปอแกก็เป็นคนที่ประสบการณ์พอสมควรนะแกก็คิดว่าเราทาไมต้องไปคบกับอเมริกาด้วยวะอเมริกาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะเวอร์ไปแล้วนะมันครอบงำม,มันครอบงำทุกอย่างทั้งอาวุธทั้งกองทัพถ้าอยู่ต่อไปที่รู้สึกจะเป็นเมืองขึ้นแน่ พอจองพอได้รับทราบเรื่องพวกนี้นะครับการประชุมที่บันดุงเนี่ยก็เริ่มสนใจที่จะติดต่อกับสารปรชาชนจีงหลังจากนั้นนะครับก็พยายามเจรจาอย่างไม่เป็นทางการเพราะว่าเรามีสนธิสัญญาก,กับอเมริกาแล้วก็พยายามหาทางลดความขัดแย้งในเอเชียต่างฝ่ายต่างก็ช่วยกันครับ สร้างบรรยากาศให้มันดีขึ้นปล่อยฉเฉลยศึกชาวอเมริกาในสงครามเกาหลีให้เหตุการณ์มันคลี่คลายนำไปสู่การปรับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอเมริกาจอปตอก็เลยรู้ว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรถ้าขืนประเทศไทยเดินหน้าต่อต้านจีนยอย่างเดียวปราบปาลมคมนิดแบบหลับหูหลับตาเต็มสูบเลย มันจะไม่สอดคล้องกับทิศทางการเมืองระหว่างประเทศในอนาคตถ้าเอาประเทศไทยไปผูกกับประเทศเดียวประเทศก็จะเสียประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรดังนั้นในเดือนกันยายน2498จอมพลปจึงตัดสินใจผูกมิตรกับกีนการที่จอมพลปตัดสินใจผูกมิตรกีนนี่เป็นเรื่องอันตรายมากๆจะต้องกระทำอย่างลับเพราะว่าไทย โดยเปิดเผยเนี่ยดัเนินโยบายต่อต้านจีนครับตามที่สหร์ฐขอร้องมาหรือบังคับมาก็ได้นะต้องใช้คนที่ไว้ใจได้แล้วทำงานได้ผลจอมปอก็ได้มอบหมายให้ในสังพัฒนไทยเป็นผู้นำในการผูกมิตรไมตรีกับประเทศจีนและส่งคณะทูตใต้ดินชุดแรกนะครับคณะทูตใต้ดินนะครับ ไม่ใช่บนดินนะให้อเมริการู้ม่เด็ดขาดเลยส่งคณะทูตใต้ดินชุดแรกไปยังประเทศจีนครับมีนายอาลีพิลมนะครับนามคุณเดียวกักบกสิตพิลมเนี่ยไม่ทราบคงจะเป็นญาติกันนะนะอาจารย์กรุณากุศลาใสบอกอข่าวต่างประเทศนันงสือพิมพ์เสตีภาพค,คุณอรํรพสวรรณบนสรร้อยเอ็ดคุณสิ่งมาลังกุลสะสะบุรีลำไปปฏิบัติภารกิจลับที่ปักกิ่งครับ คณะทูตไต้ดินเนี่ยได้ไปพบปะสนทนากับท่านประธานเหมาเจ๋อตงและนายกเจอไหลได้ไปดูข้อเท็จจริงด้วยตาว่าประเทศจีนมันเป็นยังไงเอาคนไปไถานาจริงไหมที่อเมริกา,าโฆษณาจริงหรือเปล่าพอไปดูแล้วมันไม่มีอย่างนั้นน่ะเขาก็พยายามแก้ปัญหานในประเทศเขาครับเศรษฐกิจการมาว่ากันไปนะเป็นเรื่องธรรมดาไม่กี่เดือนต่อมา นายกรัฐมนตรีอูนุแห่งพมา่าก็เชิญจอมพลปอรู้สึกว่าพม่านี่เขาไม่ได้อยู่กับอเมริกานะครับเขาไม่ได้ไปต่อต้านคมนิดะไรบ้าบอคอแตกรู้สึกแกอยู่ในกลุ่มนามประเทศไม่ฝกไฟไฟไักฝ่ายใดนายกรัฐม,ตมนตรีอูนุของพม่าก็ได้เชิญจอมพลปอพิยนพม่าในเดือนธรรันวาคม2498คุณสัก์เปรนปดทธาก็เลยถือโอกาสครับจัดให้มีการพบปะกับผู้แทนจีน เดินทางไปรับคณะโจมพลปเจราจากับผู้แทนจีนนักจนหลายก็มอบหมายให้เขาทูตจีนประจำพมา่าเป็นผู้แทนเจราจาและได้ลงนามในแถลงการเชื่องความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนไทยและประชาชนจีนอันนี้ส่วนตัวไม่เกี่ยวรัฐบาลกไปเองไปแบบลับๆคุณสังพระทไทยก็ได้ดำเนินการส่งคณะทูตไทยหลายคณะครับ รวมทั้งคณะสงนานาชาติไปประเทศจีนโดยจีนออกค่าเช็จ,จ่ายให้ทั้งหมดสำหรับการติดต่อกันอย่างลับๆนี้ในโจวอนไหลเข้าใจเห็นใจที่ไทยยังต้องรับเงินรับความพิเือจากอเมริกาก็ไม่เป็นไรครับท่านโจวอยไหลบอกว่ารัฐบาลทะเลาะกันไม่เป็นไรขอให้ประชาชนได้ติดต่อกันกแล้วกัน ไอ้ข้างบนทะเลาะกัทะเลาะไปครับข้างล่างส่งทูตมาครับมาเดรนรอบมาดูมาคุยมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนายกโจถือว่าไอ้เรื่องระหว่างประเทศก็ว่ากันไปเพราะจําเป็นครับอเมริกามันใหญ่มันดังอิทธิพลมันเยอะแต่ก็สแสวงจุดร่วมส่งคนจุดต่างในส่วนล่าก็เป็นมิตรกันไว้ ตรงนี้แหละครับที่มันทำให้เริ่มจะมีเรื่องคนที่ไปเมืองกีนกลับมาก็โดนจับโดนจับหมดครับเพราะว่าฝ่ายทางรัฐบาลคือฝ่ายทหารตำรวจเขาไม่ยอมแต่จอรปอแกก็คิดว่ายังไงก็ต้องมีการติดต่อในช่วง2499ถึง2500มีคณะผู้แทนไทยหลายคณะ ทีนี้ไปอย่าเปิดเผยเลยทีแรกจอมาปอัะไปแบบลับๆไปแบบเปิดเผยครับคณะของในเทพโชตินุชิตหัวหน้าพักเศรษฐกรพร้อมได้ผู้แทนราษฎรนักธุรกิจนักหนังสือพิมพ์สิบสองคนครับเดินทางไปในฐานะแขกของสถาบันการต่างประเทศของจีนคณะผู้แทนศินลปินไทย ซึ่งมีนายสุวัตรวรลีหลกหรือละพีพรคนที่เขียนเรื่องลูกทาสได้รับรางวัลเนี่ยนะครับสุวัตรวรลีหลกเป็นหัวหน้าคณะและศิลปินนักแสดง48คนที่เรารู้จักกันดีนะครับดังมากเลยเป็นสีพุ่มชูสีครับสุพรรณบุรณะพิมพ์สุเทพวงกำแหงบุญยงเกตคงหลายคนครับ48คน เดินทางไปเปิดการแสดงเผยแพร่วัฒนธรรมไทยในประเทศจีนระหว่างเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม2500นะครับได้รับการต้อนรับอย่างอบอุน่นในโจอิไหลก็ได้มาชมด้วยตัวเองแล้วต่อมาก็มีคณะน,นักสือพิมพ์ไทยอีก9คนครับนำโดยนายอิสลามัตะกุลเข้าพบนายกโกอไหล แล้วในสังพนโนไทยก็ได้ส่งลูกของตนคือเด็กชายวันวัยตอนนี้โตแล้วนะครับเด็กหญิงนวลน,นภาพัฒโนไทยเนะี่ยส่งลูกชายลูกสาวให้ไปเป็นบุตรบุญธรรมของนายกโจหลายอันนี้แสดงความเป็นมิตรแท้ๆเลยนะครับเพราะโดยธรรมเนียมของเอเชียแต่โบราณเนี่ย การส่งลูกไปอยู่เหมือนสมัยพระนเรศวรพระมหาธรรมราชาส่งลูกไปอยู่เนะ่ยเอาลูกไปไปอยู่เขาในเท่ากับเป็นตัวประกันครับเป็นการแสดงความจริงใจทุกวันนี้โตแล้วนะครับเคยให้สัมภาษณ์คุณวันวัยพัฒนุไทยเนะี่ยท่านนายกเจหลายก็เมตตาเลี้ยงดูให้การศึกษาเป็นอย่างดีครับแล้วตอนหลังก็กลับเข้ามามีบทบาทในเมืองไทย ก็แสดงน้ำใจต่อกันตอนนั้นในอุทยัยตุงพรินผู้เชี่ยวชาญจากโรงงานยาสูบของรัฐบาลไทยในประเสริฐศิลิพิพัฒน์ผู้แทนจากธนาคารกรุงเทพเดินทางไปขายใบยาสูบฝ่ายจีก็แสดงน้ำใจตกลงซื้อครับร้อยหล้านจ่ายเงินผ่านธนาคารกรุงเทพสาขาล,นนลอนดอนเริมบีและพยามหมายสวรรค์อดีตรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ประธานกรรมการบริษัทพืชเกษตรกรรม บริษัทค้าข้าวที่รัฐบาลมีหุ้นอยู่ก็เดินทางไปขายข้าวในนามรัฐบาลไทยกับจีนอย่างลับๆแต่ว่าตกลงหากันไม่ได้คุยกับกระทรวงการค้าตกลงกันไม่ได้นายกโยหหายท่านก็แสดงไมตรีครับพอท่านทราบถ้าก็สั่งให้รับซื้อเป็นกรณีพิเศษในราคาที่ฝ่ายไทยเสนอเสนอเท่าไหร่ซื้อเลยครับราคามิตรภาพถือว่าเป็นการช่วยกันน่ะถือเป็นการผูกมิตร ท่านทอดไมยกรีให้เป็นการแสดงน้ำใจแห่งความเป็นมิตรเมื่อรัฐบาลจีนจัดงานฉลองกึ่งพุทธกาลขึ้นนะก็มีพระสงฆ์ไทยสี่องค์กำลังสุดท้าอยู่ที่อินเดียได้ร่วมเดินทางคณะสงฆ์นานาชาติไปร่วมงานฉลองทีนี้ไอ้การเคลื่อนไหวทั้งหมดนี่นะ CIA เห็นก็เห็นชัดเลยชักทไมเขาท่าแล้วจอมพลปอมคิดไงมันวะเนี่ย c จ a มองดูว่าการกระทบทั้งหมดนี้เป็นการเอาใจออกห่างครับคิดไม่ซื่อคิดทรยศเป็นทกอ,อุจจารมากเอาไว้ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับจึงได้เกิดการรัฐประหารหรือเรียกว่าปฏิวัติของโจมพลัสชธนะรัตหลังจากนั้นอเมริกาก็ใช้อิทธิพล บีบให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีนที่กำลังชื่นมื่นตึงเครียดขึ้นอีกเพราะจอมพลสลิดดันเนินนโยบายต่อต้านและปาตามคอมมนิต์อย่างรุนแรงครับจอมพลปอเจราจาใช่ไหมอเมริกาบีบให้สลิ์เนี่ยหนักเข้าพี่เล่นให้แรงเลย ผู้นำคณะคนไทยที่ไปเยือนจีนกลับมาถูกจับกลุมขังคุกข้อหาฝักไฟคอมมิวนิสต์เอาทำไงทีนี้มีประกาศคณะปฏิวัติถือว่าการไปติดต่อประเทศจีนเนี่ยเป็นเรื่องผิดกฎหมายครับห้ามติดต่อห้ามค้าขายกับรัวประชาชจีนอย่างเด็ดขาดห้ามคนไทยเดินทางไปจีนครับ อย่างท่านผินผูนสุขไปเยี่ยมในปีดีเนี่ยก็ต้องแอบไปนะไปตรงๆไม่ได้อันนี้แหละครับคือข้อดีจอมพลปอเนี่ยบางครั้งก็เป็นเผด็จการแต่ต้องยอมรับประจุดหนึ่งก็คือว่าแกต้องการจะกลับและที่มากไปกว่านั้นจอมพลปอยังให้ในสังพระโทไทยไ,ไปติดต่อในปีดีอีกเพราะปีดีก็อยู่เมื่อกี้น่ะตอนนั้น แกก็ขอโทษขอ,ขอพยในปีดีในปีดีให้เอโหสิแกบอกว่าแกคิดผิดครับที่ไปเล่นงานโดยที่ในปีดีมีบุคคลกับแกในปีดีเนี่ยทําให้แกรอดจากคดีอาจากรสงครามแกก็รู้ว่าภูมิพลมันไม่ซื่อจะชวนในปีดีกลับมาแล้วจะให้สภาเสนอพิจารณาใหม่ครับเพราะสาธิีกามาตัดสินประหารผู้บปิสุดไปแล้วอ่ะจะลือฟื้นคดีสวรรค์ เอาคนที่ชื่อภูมิพลเนี่ยมาลงโทษเพราะนั้นสิ่งที่แกได้รับก็คือว่าแกกลับตัวไม่ทนันกลับตัวไม่ได้เพราะว่าอิทธิพลอำนาจมันอยู่ที่อเมริกาแล้วแกดันไปยอมให้สลิดเนี่ยเป็นแกไปเชื่อใจว่าสลิดเนี่ยมันแน่สลิดเคยปราบในปีนีกบฏวังหลวงเคยปราบกนฏบวันเดชสารพัดสลิดเก่ง และพิชุณนวันก็ไปไว้ใจอีกเห็นว่าเป็นรองพะบทบด้วยความบริสุทธิ์ใสซื่อครับเป็นเจตตันแมนก็ให้คนที่เป็นรองขึ้นมามันยังหนุ่มยังแน่นอันนี้แหละครับก็เลยได้จังหวะเหมาะอันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่ทำให้จอมพลปอถึงจุดอวาสาร ประกาศน้าจำได้หลายที่คำพูดคำ